สำหรับคลิปนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า สิบ เรื่องจริงของคนเกิดเดือนกันยายนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ เริ่มที่เรื่องแรกนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยแบบเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนนะครับแล้วก็มีความประนีประนอมจะทำอะไรเนี่ยนะต้องซอฟต์ๆไปก่อน และก็มีความระมัดระวังตัวเนี่ยแหมเขาเรียกว่าระมัดระวังตัวเนี่ยแจเลยทีเดียวนะครับเขาเรียกว่ากันเนี่ยกันเอาไว้กันตัวเองเอาไว้นะครับข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดเดือนกันยาเนี่ยเขาบอกมีการวางแผนนะของชีวิตหรือว่าขั้นตอนของชีวิตเนี่ยอย่างเป็นแบบเป็นแผนนะครับเขาบอกว่า เอ่อถ้าไม่วางแผนเอาไว้เนี่ยคนที่เกิดเดือนนี้จะรู้สึกไม่มั่นใจนะรู้สึกไม่อุ่นไม่อุ่นใจนะครับอ่าแล้วก็ไอจะเรียกว่าข้อเสีย แอบแอบอีกสักนิดหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อ ตัวคุณเองเนี่ยนะชอบตอกย้ำจุดอ่อนของคนอื่นนะครับไอ้ตรงนี้นี่แหมบางทีเนี่ยถ้าแก้ได้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนน่ารักเลยทีเดียวนะครับข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าคุณเองมักจะชอบการวิพากษ์วิจารณ์นะครับอ่าชอบถกกันว่าเอออันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะแล้วก็มีความเยือกเย็นนะและสงบนะในท่าทีนะครับแถมยังใจดีอีกต่างหากโอ้โหมันจะดีอะไรกันขนาดนั้นนะข้อที่สี่นะครับคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับนะมีความแบบเอื้ออาทรทรงนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็ เป็นคนที่รอบรู้เรื่องต่างๆนะครับเป็นคนที่ ซื่อตรงนะครับอ่าแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับแม่นายจ้างเห็นนะเออเกิดเดือนกันยารับจัดไปเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่ซื่อตรงนะครับ ข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะเป็นคนที่ มีนิสัยใจคอเนี่ยที่อ่อนไหวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่างคิดนะมีความจำเนี่ยที่ดีแล้วก็ชอบใฝ่ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ สำหรับข้อที่หกนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆนะ หลังจากสนใจใฝ่เรียนรู้แล้วยังแบบเอออันนี้ใหม่เว้ยน่าสนใจนะเออชอบนะครับแล้วก็มักจะมีแรงจูงใจเนี่ยนะเออ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนนะครับอ่าบอกว่ามีแรงจูงใจในเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆนะแล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยใจคอที่นะเข้าใจผู้อื่นนะครับอ่าข้อที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่ารักกีฬานะกิจกรรมยามว่างนะชอบอะไรที่เป็นงานอดิเรกนะชอบออกกำลังกายนะชอบนะท่องเที่ยวเดินทางนะครับนะข้อที่แปดนะครับ เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย มักจะไม่แสดงออกอารมณ์นะเอ่อเขาเรียกกันในเรื่องของอารมณ์เสียนะเออ มันก็กลายเป็นจุดไม่ดีเหมือนกันนะมันก็จะออกเป็นเขาเรียกอะไร มันอาจจะทำให้คุณออกเป็นคนเก็บกดได้นะครับอ่าข้อที่เก้านะครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนช่างเลือกนะโอ้เลือกเยอะเลือกนู่นนี่นั่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องแฟนนะอ่ะข้อที่สิบข้อสุดท้ายเขาบอกว่า คนที่เกิดเดือนกันยาเนี่ยเป็นคนที่เก็บความลับได้อยู่นะเก็บความลับได้ดีนะครับอ่านะมีเรื่องมีราวอะไรกันเล่าให้คนที่เกิดเดือนกันยาฟังเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับอ่ะยังไงตรงไม่ตรงไงคอมเมนต์มาคุยในช่องคอมเมนต์ได้นะครับอาจารย์ก็เปิดรับฟังทุกข้อคิดเห็นนะครับขอบคุณที่ตามรับชมคลิปครับผม